สวัสดียามเช้านะครับ เดี๋ยวเตรียมตัวออกไป ยามหนูนะครับ กับดักที่ใส่ไว้ตรงทงตรงพุ่นนะครับ นี่เป็นเถียงนา ที่มาพักมาเช่านะครับ มาเฝ้าฟาร์มเฝ้าไก่ เฝ้าหมูนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่าเช้านี้สิหมานบ่ ตามชมครับ ครับ นี่เป็นหลังที่ห้าแล้วนะครับ เป็น หนูพุกน้อยครับ หนูพุกน้อย ตรงนี้มี พวกนก เดินนะครับ เนี่ย พุกตัวที่สองครับของเช้านี้ ดูกันต่อครับ นี่นะครับ ไม้นี่โดนหนูพุกประจำนะครับ มื้อนี้ท้องขาวเขาก่อน อู้ ตัวใหญ่นะครับ อย่างที่บอกครับต้องเอา พวกหนูท้องขาวนี่ออกก่อนเพื่อเพิ่มอัตรา ที่หนูพุกสิสามารถเข้ากินทันนะครับ เพราะว่าคันมี กับลั่นแล้วหนูถืกแล้วนะครับ มันก็บ่เข้ามามันระแวงนะครับ ส่วนมากมันสิบ่เข้ากินนะครับ เข้ามาก็บ่ถืกเนาะ นะครับ ไม้ ใส่ตรงนี้บ่โดนนะครับ ก็เจอตรงโพนนี้พอดีครับเมื่อกี้ นะครับ ใหญ่เลยนะครับหนีบข้อดินมาออก โอ้โห ใส่ไงครับใส่ไง ถ้าโดนอย่างที่นี้จังได้กับบ่หลุดครับ เรียบร้อย ขออนุญาตแกะก่อนนะครับ แกะยาก เพราะว่าผมต้องรัดไว้ถ้าบ่รัดนี่หายนะครับ ต้องเอาเชือก มัดกับดักไว้กับกิ่งไม้ครับ โอ้แกะยากแท้ มันดึงแล้วมัน รัดเข้าอีกนะครับ แน่นเข้าไปอีก เรียบร้อย นี่นะครับ โอ้โห พันกี่รอบ โอ้ มีโตมากัดนะครับ ข้างหลัง น่าจะพยายามซอยกันนะครับ มีแผล 2แผลใหญ่ 3แผล แสดงว่ามีหนูใหญ่อีกตัวนึงนะครับอยู่นี่ โอ้ เดี๋ยวผมจะเอากับดักไว้นี่นำ แรงใส่ไปตัวครับ โอ้ นี่นะครับ ใหญ่เลยครับ เบิ่งห้อยมันมากครับ ส่วนมากผมเห็นเป็นจังซี่นะครับ คือ เวลามีตัวใหญ่ถือกมันจะมีตัวหนึ่งมากัด เพื่อซอยหรือว่าอาจจะสู้กันนะครับ 3แผลเลยครับ นี่ครับ ไปครับ ตามต่อ ครับ พุกอีกหนึ่งตัวนะครับ สายฟ้าหญ้าเป็นหญ้าค่านะครับ เกาะหญ้าแล้วก็ริมคันหน้าไง ที่มีแตะพุกรุ่นนี้หลายนะครับ ช่วงนี้ นะครับ จะตามกัน ไปอีกครับ อีกประมาณ 2-3 หลังก็หมดแล้วครับ นี่ไม่โดน ครับก็ สรุปยอดในเช้ามื้อนี้นะครับ ก็แน่ใจว่าได้เป็นตัวนะครับ มี พุกใหญ่ตัวนึงนะครับ ก็ ที่เหลือน่าจะเป็นท้องขาวซะส่วนมากนะครับ มีพุกรุ่นๆอยู่ 3-4 ตัวนะครับ นะครับ นี่จะเป็นพุกรุ่นนะครับ รุ่นแขนประมาณแขนครับ หนูเมื่อสัก 2-3 เดือนที่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นท้องขาวซะส่วนมากนะครับ ปกติแล้วถ้าเกิดเอา ท้องขาวพวกนี้ออกก้อนนะครับ อีกประมาณ อาทิตย์ 2 อาทิตย์นะครับหนูพุกก็สิเริ่มถึกแล้วครับ เพราะว่า พวกนี้เขาหัววันนะครับ เขาก้อนกินก้อนถึกเร็วนะครับ มันก็สิลดโอกาสได้หนูใหญ่ลงไปนะครับ หมดแล้วนะครับ เช้านี้สิมี พุกรุ่นอยู่ กี่ตัว 4-5 ตัว พุกรุ่นนะครับนี่พุกรุ่นแขน5ตัวนะครับ พุกใหญ่1ตัว ครับ ที่เหลือก็จะเป็น ทองขาวนะครับ 2 3 4 5 6 7นะครับ เช้านี้ก็13ตัว เมื่อคืนก็ประมาณ20นะครับ ประมาณนี้ครับ เอาไปแจกจ่ายพี่น้องนะครับ ที่เขาเจ้ามากิน หนูนะครับ ก็ต้องกำจัดออกนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วหนูว่าหลายวันนี้นะครับ ปีนี้หลายครับ แล้วก็กินข้าวนะครับ ข้าวได้น้อยลง เพราะฉะนั้นก็ หนึ่งก็เป็นโปรตีน ของชาวบ้านที่บ่ต้องซื้อหานะครับ สองก็คือกำจัดศัตรูพืชนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ก็สิปลูกผักปลูกหญ้า ปลูกพืชหนาแล้งหนาหนาวนะครับ ก็ต้องเอาพวกนี้ออกนะครับ เดี๋ยวติดตามกันมื้อหน้าอีกทีครับ